วััันนีี้้โออหยจงชพรมก่สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมเต้บ k นะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันในเกมลายเลนเจอร์ mm hmm. เช่นเคยนะครับผมอ่าวันนี้เราก็จะมา รีวิวนะครับไอที่4แต่ผมจะตั้งชื่อคลิปเป็นปั้นเอง e p ที่5นะเพราะว่าไม่ได้ลงเออคลิปปั้นเองมานานแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยอามาผมก็140แม็กแล้วนะครับผมเพราะว่าผมเก็บปบจากหอคอยได้ขีดจำกัดนะครับผมอ่าแล้วก็เกียร์เนี่ยผมอัพแม็กเกือบหมดแล้วนะนี่ อับแบบตัวหลักๆนี่เกือบแม็กหมดละอามานี่ก็แม็กและ ma, อามาตัวนี้เลือดอยู่25ล้านนะครับผมอ่าลูบี้ก็มีอยู่365รลูบี้นะแล้วก็กบนะครับผมอ่ะกบไฮเปอร์กับกบอัลตานะครับผมมีทั้งหมด13ตัวนะครับนี่ อีกนิดเดียวนะอีกเจ็ดตัวนะก็จะปั้นทีนจังแม็กได้แล้วนะครับผมผมก็จะใช้เอกบชมพูไปด้วยนะไม่เสียดายนะเออให้ตัวแม็กตัวหนึ่งเพื่อที่จะมาแบกทีมนะครับผมอ่ะแล้วก็สเตตหลักนะครับไปไม่ถึงไหนเลยยากมากเออถึงด่านนี้อยู่เลยนะครับเอสี่ร้อยยี่บสี่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะไปผมผมแทบไม่ค่อยได้เล่นสเตตหลักเลยนะอ่ะก็ PvP นะครับเราลองไป PVP ให้ดูกันเลยดีกว่านะมารีวิวทีม pvp ด้วยโอ้โหทีมป้องกันเราน่าจะโหัวนะเนี่ยโอ้โห,โโหดูดิมีแต่คนมาตี <c oughs> อ่ะไปสิบสามขนนกนะครับตีได้หกรอบเนาะโอ้โหเราขอหาแบบทีมไฟนะครับผมเออวันนี้เรามารีวิวทีม pvp เนาะเออพร้อมกับแบบอัปเดตนะครับ ID สีของผมเนาะ แบบอยากเจอทีมไฟดีๆสักทีมหนึ่งไหมโอ้โหเจมเมอรน,นะลองสู้ดูไหมไปดูอีกันเลยนะครับผมจะใช้เออบาวอะไรนะบาวบาวปิ้งย่างนะเป็นตัวบัฟนะครับทำให้ตีแม่น้นนิดหนึ่งนเนาะถอดแชมเปนไปนะครับผมว่าผมน่าจะคิดผิดนะถอดแชมเปตน,น่าจะใช้แชมเปตน,น่าจะดีกว่านะครับ Late nights, long fights, Alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless. we were reckless. Time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep by your side. Finally alive, we would just drive, never arrive. Our journey was live, staying out late, testing our f a t e running away. We live for today. เดีมือน,นี้คือดีมากนะผมรอแสงมือมาเดี๋ยวผมจะสามรอดูบี้ที่เก็บมาเนี่ยผมก็จะสุ่มนะครับผมรอแสงมืดมาก่อนนะ ทีมน,น่าจะชนะครับผมตีไปคือชินจังผมเนี่ยผมใส่เป็นดาเมจหมดเลยนะเกียร์ชินจังเ <laughs> พราะมันไม่มีอ่ะมันไม่ได้กระเป๋านะครับถ้าสุดได้กระเป๋าจะดีมากเลยแบบใช้สกิลหลบสกิลนะแต่ไม่ได้นะครับก็ใส่เท่าที่มีไปก่อนนะอืทีมนี้ตัวกอล์ฟสองตัวนะครับแต่มีไฟนะล,ลองดูไหมน่ากลัวนะเออเอาจริงๆน่ากลัวนะครับผมแต่ตอนนี้อยากปั้นชินจังแม็กแล้ว อยากปั้นแม็กแล้วต้องหากกเจ็ดตัวใช่ไหมแต่เราเล่นทีมเดียวนะครับผมอ่าคิงนะคิงนะชิจังชีดหายนะครับผมนี่อาม่มาเราก็แรงนะอาม่มาเราแบบควีวยงไปทีหนึ่งก็ล้มทั้งทีมนะสุดจัดนะครับอาม่มานะตอนนี้ยังไม่ปั้นยังไม่ได้ปั้นขึ้นนะครับผมนี่โยนไปทีกระเด็นหมดเลยเห็นไหมอาม่มานี่ดีนะครับผมมีรัดแอคแท็กด้วยนะครับแล้วก็สกิล ดาเมจก็แรงใช้ได้เลยนะครับผมมีสกิลฮิลด้วยนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่ได้อัพนะรอเราเก็บตัวก่อนอโอเคนะครับก็น่าจะชนะได้นะตีบอมไปนี่ฮิมาบอลลีเราก็โหดนะครับผมกดเซฟชีวิตตัวเราหน่อยนะครับเพราะว่ายังบางอยู่นะตีไปตีป้อมไปเออ แตกแตกสักทีโอเคแตกสักทียื้อนานมากเลยอ่าจะขึ้นทองสามได้ไหมเนี่ยเ <c oughs> จออาร์มาเหมือนกันนะครับผมอ่าทีมนี้น่าจะได้นะลองดูกันนะครับไปดูกันเลย อยู่สามสี่นะอ่าได้อยู่โอ้โยนี่นี่นี่ได้อยู่ได้อยู่โอ้โหจิงจังฉีดแรงมากหายเป็นแถวเลยนะใส่กเกียร์ดาเมจให้มันนะฉีดโทรแรงเลยอัมมาตะเราแข่งนะครับผมนี่หนี่ขัดขวางแข่งไว้ยืนเฉยๆไว้น,นี่ดันมาแล้วดันมาแล้วอ่าเขาแช่เราเราก็กดอมาตะส่วนนะครับแก้ทางนะน,นะ จ,จังชีทีชีทีหายหมดเลยเนี่ยเอออามา่าเราก็หมดใช้ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีฮิมาวารีนะในการบับฮิวนะครับผมเนี่ยรูปหัวใจขึ้นบนหัวนะคือฮิวนะครับผมดีมากนะฮิมาวารีนะเพิ่มเลือนให้เพื่อนรัวๆนะครับแบบตัวยืนก็จะยืนได้นานนะนี่ดันไปแล้วครับผมขนาดแบบ เลนเจอร์เขาเยอะกว่าเรานะแต่เราแบบสบายๆนะสามตัวหลักนะก็จะมีอาม่าชินจังฮิมาวารีนะครับแล้วก็รถเข็นกุ๊กไก่นะทําดาเมจระยะไกลนะถือว่าดีเลยนะครับรถเข็นกุ๊กไก่นะใครมีก็ปั้นได้เลยนะโอ้ยโพลี่เรซตีนะครับน่ากลัวนะทําไปเล่นไปตัวน่ากลัวนะเราลองไปแบบนะลองไปบวกตูนะครับผม ได้ไหมได้ไหมโอ้โหโคนนี้เศรษฐียืนแบบยืนคุยเลยนะหวัดดีเลยนะหวัดดีเบียวนะที่มาพารีมา่อยมเปลี่ยนฝั่ง <adapting> อ่ากดอมตะเราก็แข่งนะครับผมลงลูกไฟไปต่อนะ เฮ้พัดมาเราพัดเก่าครับผมไปอยู่หน้าป้อมเลยไปเออไปอยู่หน้าป้อมเลยนี่นี่โอเคเริ่มเริ่มสะสมแล้วครับดามเมจสะสมนะมิวเรื่อยๆนะครับผมไม่ตายง่ายๆนะเราเนี่ีจังเอกอร์ขีดด่วๆนะอ่ะแข่งมาแล้วก็เอามา,าสะสมนะครับผมนี่โอ้ยชีจังขีดพร้อมกันสี่ห้าตัวโอ้โหแรงไม่ล่ะหน้าหน้าสั่นอ่ะนี่หน้าสันนาส่นแน่นอนอ่ะ โอเคก็ชนะอีกแล้วนะครับผมนี่ทีมสี่ผมก็จีจ้าใช้ได้เลยนะเป็นทีมเล็กๆนะครับผมที่มีแค่สามตัวหลักๆนะแต่แบบน่าจะไต่ขึ้นทองสามได้สบายๆนะครับผมเดี๋ยวต้องแต่ต้องคาทีมนะเออไต่ขึ้นสบายแต่ต้องคา,นะาทีมนะครับผมเออต้องเจออ่าอย่างทีมนี้มีโอ้โหบาวศูนย์หนึ่งนะทำเป็นเล่นเลยนาิชีก็เกือบแม็กนะลองไปตีไหม เบาส่วนหนึ่งผมไม่อยากจะสู้เลยนะน่ากลัวมากนะครับผมฮีมาวอลี่ผมนี่ยืนไม่ได้เลยนะเบาส่วนหนึ่งเนะี่ยปล่อยตัวผิดละปล่อยเบาวอันนี้ไปนะครับอโอ้โหโดนแลนดหนึดนะใช่ไหมแลนดหนึดหรือตัวหนึ่งจะปล่อยตัวไม่ค่อยได้เลยโอเคโอ้โหเห็นไหมเบาส่วนหนึ่งโคตรแรงเลย สกิลลงโอ้โหลงอีกแล้วระเบิดทีหายเกี้ยงเลยนะมีบาอมะตะอย่างแบบเออเรียกไะ้นะดุดียางเออดุดียางนะบฟอมะตะนะปกติไม่เคยเข้านะครับโอ้โหสกิลลึกมากนะครับดูดิดูดนะสกิลถึงนี่เลยนะบาสวนเรืหนึ่งนะใครมีนะเล่นได้นะครับผมเป็นตัวที่แบบค่อนข้างเรียนเลยนะโอ้โหสกิลแบบลึกมากเลยนะครับชินจังผมนี่แบบไปคุยกับลากมะม่วงเลยนะยอมกลาบเลยนะ ยอมซีโลลรล่านะครับผมอ่ะตีไปนะครับยอมแพ้ครับ <c oughs> แรงนะครับแรงใช้ได้นะนี่จะให้แบบสาธิตให้ดูนะครับแบบเออเจอตัวที่แบบเก่งๆเราก็สู้ไม่ได้นะครับผมอมืทีนี้ก็แชมเปญแม็กห <c oughs> นีดีครับโอ้โหดัสแม็กโอ้ยจะสู้ได้ไหมลองดูครับผมตานี้มีสะท้อนนะครับผมนั่นก็คือบา Feelings, I, like, I, love it. I don't wanna cheat nah, I'm a fair play, I don't wanna crash land like an airplane I want you back but when you act like that, like a one sided talk, you don't call me back Yeah times were hard and when you left they got harder, my bed got colder and my room got darker I'm still in love I know so are you, well I pray for the rain when our skies were blue I'm still in love I know so are you, let's talk tonight and we can talk it through อ่ะแข็งเลยครับผมแข่งแล้วก็ลงลูกไฟต่อนะตายไหมตายไหมไม่ตายนะบ่าวเตี้ยวหุ่ยนะยืนถึกมากนะครับผมสมชายนะสมชายตีกันเองแล้วตอนนี้แบบไอโบก็ตีบ้านหุยนะไอโบดูดิโบโบใจเย็นโบโบถอยไปก่อนนะอ่าโบโบโบถอยไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวค่อยมาตีใหม่นะโบนะ อ่าโอเคฟังผมนี่แบบอามานี่ยืนแบบรัวๆเลยนะสกิลแบบดาเมจรัวๆเลยนะยืนคุยกับอามานานหน่อยนะครับผมเออเตียวหุยบอกโอ้โหอามาเมื่อไหร่จะลงไปนอนกับลาบมะม่วงเนะี่ยยืนคุยเป็นชาติแล้น,ะนี่พว่ามีฮิมาวารีนะครับหิวให้อาม์มาเลยนะดูหัวใจขึ้นบนหัวน,นะครับเออคือแบบอามาเรายืนแข็กมากเพราะว่ามีฮิมาวาลีหิวให้นะเลือดยี่สิบกว่าล้านนะครับผมอ จบแล้วนะครับตีไม่ได้เลยนะโอเคสรุปนะครับตีไปกี่ตาเนี่ยเฮ้ยมีคนมาตีด้วย6ตาใช่ไหมชนะ5แพ้1นะครับผมโอเคครับก็การรีวิวไอดีที่4ก็มีประมาณนี้นะครับเป็นไอไอรีวิวทีม p v p นะครับผมก็โหดใช้ได้เลยนะเออใช้แค่4 3 4ตัวหลักนะก็แบบ3ตัวหลักอนะ่ะ สองตัวลองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัวบัฟน,นะบัฟให้ตีแป่นขึ้นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวทําดามจระยะไกลละลายแทงนะโอเคทีมเดียวก็แบบไปถลม่มแบบทีมท,ม,ทมทีมห้าก็ถล่มทีมสิบได้นะครับทําให้ดูนะนะก็สุดยอดนะครับผมก็เราติดตามชมไอดีนี้ต่อไปนะชินจังจะแม็กเมื่อไหร่เรามาติดตามรอชมก็ได้เลยนะครับกับซีรีส์ปั้นเองนะครับผมเออสำหรับวันนี้ก็ ขอลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ขออภัยด้วยครับที่ลงคลิปช้านะเพราะว่าที่บ้านงานเยอะมากครับผมลุงผมก็เกิดอุบัติเหตุเนาะซึ่งตอนนี้ก็เป็นอมกุณอมพาสนะครับก็ต้องดูแลลุงด้วยเนาะนะครับผมขอเห็นใจผมหน่อยนะครับงานเยอะงานทางบ้านเยอะจริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมกับซีรีส์ปั้นเองนะบ๊ายบาย me pretty lies look me in the face tell me that you love me even if it's fake